สวัสดีค่ะวันนี้พวกเราอยู่ที่บ้านนกเขานะคะ ที่ถนนคนเดินตรอกโรงยาจังหวัดอุทัยธานีค่ะ มีอะไรกันบ้างไปดูกันเลย
บ้านนกเขาเป็นบ้านที่สะสมภาพเก่าอุทัยธานี และสถานที่ต่างๆ รวมทั้งของใช้และสิ่งของที่ส่วนใหญ่ทุกคนเคยใช้กันในสมัยก่อน แต่กาลเวลาและความเจริญทำให้สิ่งของเหล่านี้หมดประโยชน์ ถูกทิ้งและถูกทำลายไร้คุณค่า บ้านนกเขาได้ใช้เวลาสะสมของเหล่านี้เป็นเวลานานหลายปี จนวันหนึ่ง ถนนคนเดินได้ก่อกำเนิดขึ้น บ้านนกเขาจึงนำสิ่งของเหล่านี้มาจัดแสดงให้ทุกคนได้ชมฟรี
บ้านนกเขาแห่งนี้นะคะ ก็เป็นร้านค้ากึ่งพิพิธภัณฑ์นะคะ ที่นำของเก่าของสะสมของสมัยก่อนนะคะ มาจัดแสดงให้คนที่สนใจนะคะ ได้มาชมและศึกษาค่ะ